รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ รายการลุกแล้วรวย รายการที่จะปลุกแรงบันดาลใจให้แนวคิดกับผู้ที่ล้มเหลว ให้มีแรงต่อสู้เพื่อความสำเร็จในชีวิต สัปดาห์นี้คุณผู้ชมที่ท้อแท้ในชีวิตจนไร้ทางออกต้องติดตามนะครับ เรื่องราวของคนขายหมูปิ้งที่ยอดขายหลักร้อยล้าน แต่เส้นทางชีวิตกว่าจะมายืนถึงจุดนี้ได้ ต้องผ่านความลำบาก ความอดอยาก ไม่มีจะกิน ไม่มีที่หลับที่นอน บ้านถูกยึดทำงานตั้งแต่อายุ 15 ผ่านมาสารพัดอาชีพ ทั้งงานก่อสร้าง ทาสี ช่างทำแอร์ รปภ. ขับรถแท็กซี่ ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง รับจ้างเสียบหมู หนี้สินก็บานเบอะจนต้องติดเครดิตบูโร ชีวิตตั้งแต่อายุ 15 ปีจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยหยุดงานสักวันเดียวครับ วันนี้เขาไม่เคยลืมความยากลำบาก และยังคงใช้ชีวิตติดดิน ไม่มีบ้านหรูหราใหญ่โต ชายคนนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ และผมเชื่อว่าเจ้าของโรงงานหมูปิ้งรายแรกของไทยคนนี้ จะทำให้คุณผู้ชมมีแรงฮึดสู้กับทุกปัญหาของตัวเองครับ ติดตามเรื่องราวชีวิตของชายคนนี้ครับ เฮียนพ ชวพจน์ชูฮิรัน เจ้าของโรงงานเฮียนพหมูนุ่ม น้องริชามัวมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
พี่จงคะ นี่เขา
ว่ายังไง
เสียบหมูขายไงไม่เห็นหรอ ก็พี่จงบอกว่าขายหมูปิ้งเนี่ยรวยเป็นร้อยล้านลิชาก็ต้องรีบมานั่งเสียบขายเนี่ยต้องแข่งอ่ะ คนเนี้ยเนี่ยเขาเสียบได้100
โอ้ย
ไม้แล้วเพิ่งได้2 ไม้เองอ่ะ
แต่พี่เห็นเธอดูท่าทางเงินๆนะ
พี่จง
คือจะไปเสียบแข่งกับพี่เขาได้ไงเนี่ย พี่เขาเนี่ยทั้งโรงงานเนี่ยวันๆหนึ่งเขาเสียบเป็นแสนไม้
คนเรามันต้องมีจุดเริ่มต้นดิ
เชี่ยวชาญมาก
ให้กำลังใจน้องนิดนึง น้องเพิ่งได้2 ไม้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยก็ได้100 ไม้แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้แล้วเนี่ยพี่จงเดี๋ยวแบ่งให้เอาไปขายนะ
เดี๋ยว พี่ว่าเราไปทำหน้าที่เราก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เจ้าของโรงงานหมูนุ่มแห่งนี้เนี่ยรอเราอยู่ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของตัวจริงเลย เผื่อจะได้สอนวิธีการเสียบให้เร็วกว่านี้
จริงเหรอ จริงเหรอ
เอาไหมเอาไหม
ดูดิ
ไปคุยกันไป
ไปก็ได้ บ๊ายบายนะคะ
นี่เจ้าของโรงงานตัวจริงนะครับสวัสดีครับเฮียนพครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะเฮียนพค่ะ
โอ้โหนี่ครับเป็นยังไงเข้ามาในนี้เนี่ยแต่ละคนนี่ขมักเขม้นกันใหญ่เลย
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยเสียบหมู
ก็เป็นช่วงที่อ๋ออันนี้กำลังเสียบหมูปิ้ง
ครับ
หมูปิ้งนมสดหมูปิ้งนมสดครับ
เฮียคะเมื่อ
โอ้โห
ครับ
กี้หนูเสียบไป2 ไม้มีส่วนแบ่งให้หนูไหมคะนี่แต่งตัวมาครบองค์ทรงเครื่องเลยนะคะเนี่ย
หารไปหารไปกล่องหนึ่ง40 บาท
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่ง 100 ไม้เนี่ย40 บาทครับ
ถ้าลิชาเสียบได้ 100ไม้ได้ส่วนแบ่งค่าเสียบ40
โอ้ยตายละ
บาท
เดี๋ยวหารก่อนนะคะ
40 บาทได้40 บาทครับ 40 บาท
เมื่อกี้ได้ไป8 สตางค์แล้ว
เฮียครับ
ได้40 บาทครับผม
โอ้นี่ดูแต่ละคนนี่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะวันวันหนึ่งเนี่ยพนักงานนั่งเสียบหมูนี่กี่คนครับเฮีย
ครับ เรามีสองที่ครับคุณจงคืออีกที่หนึ่งเนี่ยเราคือที่เนี่ยมันเป็นโรงงานที่เราเพิ่งทำเสร็จมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นโรงงานที่ เราขอมาตรฐานส่วนอีกที่ก็จะเป็นโรงงานปกติที่เราทำมาดั้งเดิม
อืม ครับ
ก็เบ็ดเสร็จจะมีอยู่เกือบ200 คน
ต่อ
ค่ะ
แต่ในนี้จะมีอยู่เกือบ100
วัน
คน
โอ้โ
ประมาณ90
อืม
ห
กว่าคนครับ
ครับเสียบกี่ไม้ครับต่อวัน
ค่ะ
ต่อวันนี้ถ้าเป็นเสียบปกติงานปกติเลยเนี่ยนะครับหมายถึงว่าทำแต่ละวันก็ประมาณแสนกว่าไม้
แสนกว่าไม้
แสนกว่าไม้
แสนกว่าไม้ขายไม้ละเท่าไหร่คะ
ประมาณแสน ก็มันจะมี3ราคาเล็กกลางใหญ่
ครับ
อย่างเล็กก็ร้อยละ490กลางก็ร้อยละ570ใหญ่ก็ร้อยละ620เราขายเป็นร้อย
อืม
แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งทำมาจะเป็นแพ็คเดี๋ยวจะให้ดูก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบ10ไม้
โอ้โหนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุยต่อ
ทำไมฮะ
มันไม่สวยอะค่ะเดี๋ยวขอไปถอดหมวกก่อนได้ไหมคะรู้สึกว่าแบบว่าได้ยินเฮียไม่ถนัดเลยหมวกปิดหูค่ะ
เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับเฮียกัน
ได้ค่ะ
อ่
เพราะว่าชี
โอเค
า
วิตเฮียนพเนี่ยน่าสนใจมากก้ว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่โอ้โหทำมาหลายอาชีพมาก
โอ ล้มลุกคลุกคลานใช่ไหม
ครับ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 
ใช่ใช่ สักครู่เดียวเดี๋ยวไปคุยกัน
ได้ค่ะ
ครับ
เส้นทางชีวิตของเฮียนพกว่าจะมียอดขายหมูปิ้งเดือนละ3 ล้านไม้ยอดขายต่อปีปีละ200
อืม
ล้านได้เนี่ยนะครับเห็นบอกผ่านชีวิตอะไรมาล้มลุกคลุกคลานมาเยอะกว่าจะลุกขึ้นมาสู้จนถึงขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเฮีย
ก็จริงๆเนี่ย เริ่มเลยเนี่ยจริงๆไม่รู้เรื่องหรอกนะไอ้หมูปิ้งอะไรเขาเนี่ยเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนบ้านนอกเป็นเด็กบ้านนอก
ครับ
มีพี่น้อง4 คน
ค่ะ
พ่อเสียตั้งแต่อายุ 11พอพ่อเสียเนี่ยแม่ก็ค้าขายเพราะเราไม่มีไร่มีนา
ค่ะ
แม่ค้าขายผักตามตลาดพอตี 5ก็ต้องเดินไปส่งแม่อย่างเงี้ยทุกวันเพื่อที่จะให้แม่ไปถึงตลาดไม่มีจักรยาน
อืม
ก็4 คนพี่น้องพอเรียนได้ถึงม.3 เนี่ยพี่สาวเนี่ยเรียนแค่ป
ครับ
.4 พี่สาวออกแล้วก็พอถึงม.3 มีน้องกำลัง ตามเรามาเราก็เลยไม่ได้เรียนก็ให้น้องเรียนออกจากโรงเรียนตอนม.3 ก็มันอายุมันตอนนั้นประมาณ 15-16 เนาะ ไม่ได้ทำอะไรก็ไปรับจ้างก่อสร้างทาสีทำงานก่อสร้างตามบ้านนอกเขานั่นเพราะว่าเราไม่มีไร่นาทำเรื่องของเรื่อง
ค่ะ
ก็ทาสีทำไร่ทำนาไปไม่มีไร่นาก็ทาสีรับจ้างทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอายุสัก 17-18 มั้ง
ครับ
ค่ะ
เขามีผู้รับเหมาจากทางจังหวัดนนท์เนี่ยเขาไปกว้านหาคนงานที่เป็นช่างก่อสร้าง
อืม
เราก็เลยรู้จักกันก็เลยมากับเขา
อืม
มาอยู่แถวๆบางพลัดเนี่ยมาทำงานทาสีที่ เขาเรียกเทคโนพระจอมเกล้าพระนครเหนือตอนนั้นเขาสร้างตึก
ค่ะ
มาเนี่ยที่แรกเลยเข้ากรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
มาทาสีอยู่ทีนี้พอเสร็จตึกนั้นแล้วเนี่ยเฒ่าแก่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็มีงานต่อเราก็เห็นมันได้สตางค์ตอนนั้นนะค่าแรงประมาณ60 บาท
อืมต่อวันเหรอคะ
60บาทต่อวันต่อวัน 60 บาท60
อืม
บาทต่อวันก็ เราก็คือเราเป็นคนตัวคนเดียวอะเป็นหนุ่มด้วยแล้วก็มีสตางค์เราก็อยู่ต่อกับเขา
ค่ะ
ครับ
เถ้าแก่เขามีบ้านพักให้เราก็อยู่ทำต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง บวชถึงยังไม่บวชตอนอายุ20ก็ไปถึงไปเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหารถูกไม่ถูกก็เลยบวชอยู่ประมาณเดือนนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รีบกลับมาทำงาน
อืม
ก็ทำก่อสร้างอยู่หลายปี 7-8 ปีอยู่ จนกระทั่งปี 2533 เราออกจากโรงเรียนประมาณ26ตอนนั้น
อืม
แล้วก็ปี 33 ก็มันมีโรงงานที่แถวบางกะดีเขาเปิดรับสมัครพนักงาน
ค่ะ
ซึ่งเขารับวุฒิม .3 วุฒิม.3
ครับ
เราก็มีคนรู้จักเขาก็บอกว่าเนี่ยไปทำงานโรงงานไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็เอ๊ะจะไปดีไหมก็ห่วงเถ้าแก่ก็ห่วงแต่ว่าทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ยเราย้ายบ้านไปอยู่แถวๆคลองจันทน์ไปอยู่กับเพื่อนเช่าห้องแล้วอยู่รวมกัน3คน
ครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นมีแฟนละ ก็เลยมาอยู่กับเพื่อนรวมกันไม่ได้อยู่กับเถ้าแก่ละเพราะไม่เป็นส่วนตัวก็ไปสมัครงานเพราะว่าไปทำงานที่นนท์กับหาเถ้าแก่มันลำบากแล้วก็เริ่มมองความมั่นคงแล้วก็ไปสมัครงานก็ไม่นึกว่าจะได้นะพอเขาวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักเสร็จปรากฏว่าได้
เออ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ทำงานเขาเรียกทำงานเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ
งานอะไรคะ
อ๋อ
ทำแอร์แล้วเนี่ยทำแอร์ทำตู้เย็นเครื่องซักผ้า
อืม เป็นช่างซ่อมเหรอหรือ
ก็ไม่ เป็นพนักงานฝ่ายผลิตนี่แหละครับ
ฝ่ายผลิต
ก็คือดัดท่อทองแดง
อืม
ครับ
ไอ้ดัดท่อทองแดงในแอร์นะดัดให้มันได้ตามองศาที่เขากำหนด
ก็เป็นหนุ่มโรงงานแหละตอนนั้น
เป็นหนุ่มโรงงาน
อ่า
ครับ
ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นไหม
ค่าแรง73 บาทตอนนั้นจำได้เลย้ยังไม่มีประกันสังคมนะ
โอ
ก็ถือว่าเพิ่ม
อืม
ไม่มี
ขึ้นจาก60เป็น73
อืม
<laughs> เข้าใจมันคล้ายๆมันมีเงินเดือนอ่ะมันดูมีคุณค่า
ค่ะ
ดูมีความมั่นคง
เหมือนกับ ดูมีความมั่นคงดูมีคุณค่า
อ่าแต่ชีวิตตอนนั้นก็มีความสุขดี
ก็มีความสุขมีความสุข
จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งสำคัญ
คือตอนช่วงนั้นปี
คือตอนไหนคะ
40 ปี 40 เนี่ย เขาเรียกไอ้ต้มยำกุ้งมันเกิด
ค่ะ
วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจซึ่งเราไม่รู้เรื่องเขาหรอกตอนนั้นน่ะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราก็คือคนธรรมดานี่แหละ
อ่า
แต่เขาล่ำลือกันว่าไฟแนนซ์มันล้มมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่นึกมันเลยในนาดมาบริษัทที่เราอยู่ในปีแรกๆก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
40 41 ไม่เป็นไร
อืม
แต่บอลต่อเนื่องมาพอเริ่มปี 42 มันเริ่มมีการเทคโอเวอร์กันแล้วไอ้ฝรั่ง
ค่ะ
take ญี่ปุ่นญี่ปุ่น take ฝรั่งกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเริ่มจะไปกันไม่รอดเขาก็มีนโยบายการเลิกจ้างแต่เขาไม่ได้มาถึงว่าเลิกเลยนะเขายกมือเอาใครจะออกเขาก็จะมีออกจ่าย5
อืม
เดือน10 เดือนแล้วก็แล้วแต่ไปตอนนั้นเนี่ยตอนประมาณปี 42 รู้สึกว่าทำงานโรงงานซื้อบ้านไว้หลังหนึ่ง
อืม
เป็นทาวน์เฮาส์
อืม
ที่ซื้อได้เพราะเรามีเงินเดือนไงเขาเรียกมี
ครับ
statement
ครับ
ค่ะ
ก็ซื้ออยู่ที่ปทุมบ้านราคาประมาณ
ครับ
5-6 แสนบาท ก็มีภาระละบ้านละตอนนั้นอ่ะ
ต้องผ่อน
ต้องผ่อนละประการ
ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
อ่า
แรกนะ
เดือนเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ประการตอนนั้นรู้สึกน่าจะประมาณ 5,000
ค่ะ
ออกมาแล้วตอนนั้นทำอะไรฮะ
มันทำอะไรไม่ได้คุณบรรจงเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้นึกว่าไปสมัครงานใหม่ได้
เออ
อืม
ปรากฏอายุมันเกิน30แล้วอายุ 30เขาจะรับ18ไม่เกิน25
โอ้ ครับ
ค่ะ
กับไอ้คนที่วุฒิม.3 นะเขาวัดรับแค่นั้นเรามันไม่ใช่แล้วไม่ใช่วัยฉกรรจ์แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็มีรถเก๋งก็เก่าอยู่คันหนึ่งตอนนั้นนะตอนทำงานนะก็ ขายของ
ขายของขายอะไรคะ
คิดอะไรเริ่มแรกเลยผมเป็นคนที่รักดอกไม้ไอ้ต้นไม้
อืม
แบบนี้ต้นไม้มงคลเนี่ย
ค่ะ
ชอบก็ไปรับต้นไม้แถวบางบัวทองมาขายมันขายได้ไม่นานเพราะมันเหี่ยวหมดเพราะเราไม่มีรถปิกอัพเอาต้นไม้ไปไว้ในรถเก๋งอ่ะ
อืม อืม
มันก็ถูกยัดถูกอะไรไปขายได้ประมาณ 5-6 เดือนก็ไม่ดี
ค่ะ
ทีนี้ก็ฟังวิทยุก็มีสอนอาชีพตอนนั้นก็รายการลุงขาวเนาะสอนขายอาชีพเขาสอนตามใต้ทางด่วนก็ไปเรียนทำน้ำยาล้างจาน
ครับ
ก็ทำแล้วก็ไปเสนอเขา
ขายดีไหมเขาเอาไหม
มันมีคือถ้าไป10 เจ้าก็จะซื้อสักเจ้าหนึ่งก็จนกระทั่งมาก็มาขายไอติมกะทิสดไอติมตักเพราะว่าข้างบ้านที่อยู่เนี่ยก็ทำไอติมขาย
เออ ครับ
เราก็เอาไปขายขายดิบขายดีนะขายแต่มาตอนหลังเนี่ยตักจนปวดแขนน่ะคือมันต้องตักลงไปอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ยเราไม่มีเวลาเ
ค่ะ
ครับ
พราะว่าพอวิ่งไปที่บางทีไปทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเอาเสื้อผ้ามาขายด้วยช่วงเช้าเพราะไอติมมันขายได้เฉพาะช่วงเย็น
ครับ
ค่ะ
ต้องขายตอนเย็นขายเช้าไม่มีคนกิน
ไปเอาเสื้อผ้ามาจาก
ครับ
ก็เอาเสื้อผ้าที่วังน้อยเขาเป็นเสื้อผ้าเด็กเขาวิ่งขายก่อน
ไหนคะ อ่า
เท่านี้ยังไม่หมดนะครับเฮียนพมาทำอาชีพรปภ.ต่อซึ่งช่วงนี้แหละครับที่ชีวิตหนักถึงขั้นไม่มีที่ซุกหัวนอนครับ
เห็นบอกจังหวะที่เป็นยามเนี่ยแหละที่โอ้ชีวิตนี่กำลังแบบย่ำแย่เลยเห็นมีบอกว่าโดนต่อว่าด้วย
ก็ คือมันมีช่วงหนึ่งช่วงเรากำลังเป็นรปภเนี่ยทางแบงค์เนี่ยจริงๆแบงค์เขาดีนะเขาแจ้งเรามาตลอดเลยว่าคุณขาดส่งนะแล้วก็เรียกเราประนอม4 รอบนะ
ค่ะ
จนสุดท้ายรอบที่4เนี่ยเราส่งไม่ไหวบ้าน
อืม
เขาก็ยึด แบงก์ก็ยึดบ้านเพราะว่าที่เราผ่านมาเนี่ย2 ปีกว่าๆเนี่ยไม่มีสตางค์เลยตั้งแต่ออกจากงานมันเนี่ย
ฝันสลายไหม
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะรู้เนื่องจากไปประนอมมา 2-3 รอบแล้ว
ไม่มีบ้านอยู่แล้ว
ไม่มีแล้วตอนนั้นนะครับมืดแปดด้านแล้วเนื่องจากว่ามันไม่มีสำรอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เราเป็นยามอยู่แล้วไงก็กลับไปทำยามเหมือนเดิมแต่ทีนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วพอออกกะมาบางทีง่วงจะจัดไม่ไหว
ค่ะ
แล้วไปนอนไหนฮะ
ใช่ไหมก็อาศัยป้อมยามก็จะมีเคาน์เตอร์ใช่ไหม
เออ
เราก็แอบไปนอนที่พื้นนะไอ้
นอนในตู้ยามนั่นแหละ
ในยามก็ทำงานข้างบนไปแต่เราก็นอนที่พื้น
ตอนนั้นเฮียนพก็ให้ลูกให้เมีย
ก็คือย้ายไปอยู่ที่ตรง
ไปอยู่ที่อื่น
สะพานใหม่
สะพานใหม่แล้ว
สะพานใหม่ละ
เช่าบ้าน
ไปเช่าบ้านเพื่อลูกไม่ต้องเดินไม่ต้องเสียค่าเดินทาง
ค่ะ
อืม
แฟนจะได้ไปทำงานสะดวกเขาทำงานสีลมก็ไปขึ้นรถตู้ไปได้เลย
อืม
แต่เฮียเนี่ย
เพราะอยู่ปทุมเนี่ยมันไม่ได้
ถ้าเฮียกลับบ้านเนี่ยก็มีค่าเดินทางอีกมันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ก็นานๆนานๆจะไปทีเดือนหนึ่ง2 เดือนถึงจะไปเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีสตางค์บางทีมีสตางค์นิดนึงก็ต้องรีบไปเบิกทำงานรอพอเนี่ยไม่เคยมีเงินเดือนออกเขานะ
อืม ครับ
เบิกเขาตลอด3 วันเบิก2 วันเบิกเอาไปหยอดตู้ให้ลูกเพราะว่าลูกต้องไปโรงเรียนไง
อ่า
ครับ
ไม่มีตังค์
กลายเป็นว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ยต้องนอนในป้อมยาม
อ่า
ก็นอนในป้อมยามอาบน้ำเนี่ยจำได้เลยนะนี่ให้ตายดับเลยนะอาบน้ำตักจากไอ้ขันที่เขาล้างก้นน่ะแต่ว่าเราไม่เอาไปตักในนั้นเราลองจากก๊อกน้ำ
ครับ
พอลองทีละขันแล้วเราก็อาบ
ที่ไหนคะ
ที่ในป้อมยามอ่ะเวลาพวกฝ่ายบุคคลเข้ามาเราก็อดหลบไปอยู่ที่อื่น
ค่ะ
ครับ
พอเย็นเราก็กลับมาใส่นอนที่ป้อมยาม
แต่เห็นบอกว่า
ครับ
อาศัยนอน
มีจังหวะที่จ้าเอกันฝ่ายบุคคลมาเจอ
แล้วเอกกันโอ้ยเขาว่าเสียหาย ผมขับวินมอเตอร์ไซค์เริ่มแรกผมเล่าให้ฟังวันแรกผมขับวินเนี่ยนะผมไม่ได้คิดจะขับเลยนะเพราะผมมันไม่มีสตางค์แล้วพอเริ่มขับทีแรกผมไปส่งลูกตำรวจที่เมืองทองได้40 บาท พอขับออกมาเสร็จส่งลูกเขาเสร็จปุ๊บมันมีระหว่างทางเขาเรียกไปวัดสลักผมได้20พอระหว่างทางเข้าวัดสลักเสร็จมีคนเรียกอีก80กว่าจะกลับมาถึงวินผมได้120ผมกำเงิน120แน่นเลยนะ เพราะผมไม่เคยมีสตางค์ติดตัวแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยขับวินมันได้ตังค์ว่ะได้สตางค์วันหนึ่งเพิ่มมา200-300 บาทมีกำลังใจมาก
ครับ
ผมเอาแบงค์20เหรียญที่คนให้นะคุณบรรจงนะ
ครับ
ไปแลกแลกแลกเป็นแบงค์ร้อย
อ่า
<coughs> ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน แล้ววิ่งวิ่งไปที่ดอนเมือง เขาเรียกว่า ตู้มันไม่รับแบงค์ย่อย
อืม
ก็เอาแบงค์ร้อยหยอด
อืม
มีสตังค์หยอดให้ลูกให้เมียทุกวัน
ความล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมาถูกเลิกจ้างขายของก็ไปไม่รอดทำนู่นทำนี่ก็ไปไม่รอดเนี่ย คือ ด้วยความที่เฮียก็เป็นเสาหลักเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกว่า
ครับ
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แย่หรือเปล่า
โอ้ยมันจริงๆนะคุณบรรจงนะนี่ผมบอกเลยนะพอจะพูดให้ฟังนะบางคนถามว่าเฮ้ยท้อไหมอะไรไหมผมบอกว่า
ตอนนั้นนะ ครับ
คุณเชื่อไหมผมขับมอไซค์ไปเนี่ยขับวินมอไซค์รับจ้างนะผมใส่หมวกปิดหน้าเนี่ย มันเป็นหมวกเต็มใบนะไปจอดส่งเด็กนะบางทีผมเห็นคนรุ่นเดียวกันเนี่ยเดินมานะมีดาว3 ดวง เฮ้ยเป็นตำรวจเป็นร้อยเอกบางคนเป็นทหารอายุรุ่นเดียวกันนะบางคนใส่สูทผูกเนคไทเดินผ่านมานะเฮ้ยทำไม รุ่นเดียวกันทำไมเราขับวินวะทำไมเขาใส่สูทผูกเนคไททำไมเป็นผู้จัดการวะทำไมเขาเป็นนายร้อยทำไมเขาเป็นนายพัน
ครับ
เรานึกสะท้อนนะสะเทือนใจนะแต่ว่า ใจเรามันเป็นอย่างนี้คือผมเป็นคนที่พอเห็นเรื่องพวกนี้ผมจะนึกแค่แป๊บเดียว ผมจะไม่อยู่กับมันนาน
อืม
ผมก็จะรีบไม่เป็นไรวะ
ต้องฮึดสู้
เดี๋ยวก็ดีขึ้น ถ้ามันมีคนอย่างนี้สัก 3-4 คนนะเราต้องได้ตังค์เยอะแน่เลยว่ะ
โหต้องเป็นหมื่นแน่เลย
โอ้เพราะว่าเราต้องเป็นหมื่นแน่เลยเรานึกในใจนะตอนจะตั้งชื่อว่าสร้างโรงงานอะไรเนี่ยเขายังนึกกันไม่ออกว่าจะใช้ชื่อว่าโรงงานอะไร
จากการที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์หน้าโรงพักปากเกร็ดนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการทำหมูปิ้ง
จับพลัดจับผลูอะไรมารู้จักกับหมูปิ้งได้ครับ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคุณบรรจงนะเรื่องหมูปงหมูปิ้งไม่เคยรู้หรอก
ครับ
ค่ะ
ขับวินเนี่ยคือเดิมเนี่ย ตอนนั้นอ่ะแม่บ้านปากเกร็ดเนี่ยเขาทำหมูปิ้งของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาทำขายอยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่โรงพัก
อ๋อ ที่โรงพัก ครับ
คือเขาว่างงานเขาทำกันพวกเมียตำรวจนะว่าง่ายๆ
ค่ะ
เขาก็ขายอยู่หน้าโรงพักกันแหละบางทีก็มีบางทีก็มาเรียกเราพี่นพเอาหมูไปส่งการบินไทยหน่อยก็มีลูกค้ารับไปแล้วก็วิ่งไปเราไม่รู้เรื่องเขาแล้วไปส่งบางมาเช่หน่อยเราก็วิ่งไป
ค่ะ ค่ะ คือเราก็เห็นเขาทำกันอ่ะ
ก็มัดท้ายไปเขาจ้างเราไงตอนนั้นวันเจอกันวันนั้นเขาก็เดินเดินมาหน้าเศร้าๆบอกว่าพี่นพหนูจะไม่ทำละหมูอะ
อืม
หนูทำไม่ไหวหนูเหนื่อยมากเลยทั้งซื้อหมูทั้งหั่นหมูทั้งหมักทั้งปิ้ง
อืม
คือต้องมาเสียบแล้วไปปิ้งขายแทบไม่มีเวลาเลยเขาเหนื่อยมาก
ครับ
เขาก็บอกว่า พี่ทำไหม พี่ทำไหมหนูจะขายให้
เออ อยู่ๆเขามายื่นข้อเสนอให้
เขาบอกว่าพี่ทำไหมหนูจะขายให้หนูทำไม่ไหว
เออ
ไอ้ผมไม่ได้ห่วงอะไรคุณบรรจงคือผมก็ถามเขาไปคำว่าใช้ตังค์เยอะไหมเพราะผมไม่มีตังค์
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
น้องก็บอกว่าหมูโลประมาณ80 บาทสมัยนั้นเนาะประมาณ500ก็ได้ทำ5 โล400-500 บาทก็ได้แล้วซอสซีอิ๊วผสมก็ได้แล้วประมาณ500ผมว่าเงินไม่เยอะเนาะ
เออ
500ระหว่างนั้นน่ะ เราก็มองเอ๊ะมันก็ไม่ได้คิดจะเติบโตอะไรเผอิญมันมีคนเขามารับลูกเขาตรงโรงเรียนหอวังที่อยู่
ครับ
ค่ะ
เขามาซื้อหมูป้าคนหนึ่งแกอยู่ข้างหน้าแกขายทุกวันนี้ยังอยู่นะแกขายหมูปิ้งขายไอติมหมุนเนี่ย
ค่ะ
หมุนให้นักเรียนเนี่ย
ไอติมแบบว่าสี
<laughs> แล้วแกก็เอาหมูปิ้งหมุนไปขายด้วย
ค่ะ
ขายหน้าโรงเรียนแล้วอันนี้มันก็มีผู้ปกครองเขามากินหมูปิ้งเขามากินแล้วเขาอร่อยเขาก็ถามว่าป้าหมูที่ไหนเนี่ยอร่อยดีจะ
อืม
เออ
เอาไปขายมั่งทำไงทำเองบ้างป้าแกไม่ได้ทำเองก็ชี้มาที่เรานะเรากำลังนอน
นอนเปลอยู่
ใส่เสื้อวินอยู่ใส่เสื้อวินนอนอยู่ก็ บอกว่าเนี่ยเขาก็มาสะกิดพี่ทำหมูเหรอเราก็บอกครับครับผมทำเองอะไรแบบเนี้ยเอาไปส่งให้หน่อยได้ไหมอยู่ที่ไหนเราก็คุยเขาอยู่วัดเชียงหวาย
ครับ
ชื่อร้านอิ่มจังอยู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่วัดเชียงหวายเตาปูนให้ไปส่งให้หน่อย
ครับ
เราก็ถามว่าจะเอาเท่าไหร่เขาบอกว่าโหมันไกลกันวิ่งไปวิ่งมาสั่งพันไม้เลย
โอ้โห
ตกใจไหม
ตกใจเพราะอะไรเพราะว่าทำได้ไม่เคยทำถึงพันไม้วันๆไง
อ่ะแต่
ทำได้ 400-500 ไม้แ
อ่
เออ
ล้วก็เก็บไว้แล้วก็
า
ครับ
น้องขายเสร็จพอขายหมดก็เอาวันอันนี้ของเอานี้สลับต่อไปแล้วก็มาหมักใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
เต็มที่น้องก็ขายได้200-300 ไม้
ค่ะ
บางทีมีคนอยู่แถวๆที่น้องมารับต่อไปก็เพิ่มมาอีก100
อืม
200เต็มที่ไม่เกิน500 ไม้
พอเจอคนนี้บอก1,000ไม้
ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าเขาจะขายเพราะเขาบอกว่ามันไกลเขาก็เห็นใจเราว่า
ค่ะ
อืม
วิ่งไปวิ่งมาเพราะใช้มอไซค์เขามีตู้แช่ฟิตเขาเป็นร้านอาหารอยู่แล้วเขาจะเก็บไป
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็วิ่งไปเลยโอ้ยวันนั้นทำกว่าจะเสร็จเพราะว่าผมเป็นคนรักษาสัจจะจะไหนแต่ไรมาแล้วทำอะไรบอกพอบอกจะทำเสร็จก็โอ้ยไอ้ป้าทำไงดีวะก็ทำกันเสียบกันช่วยกันเนาะเราก็นั่งเสียบด้วย ก็ขับไปเสร็จปุ๊บก็เอาของลงเสร็จเขาให้ตังค์มา 4,000 เพราะว่ามันพันไม้ไม้ละ4 บาท
อ่า
โอ้ยกำเงินแน่นคุณบรรจงไม่เคยมีตังค์ 4,000 มาเป็น10 ปี
โอ้
เชื่อผมไหมว่าผมไม่เคยถือสตางค์ 4,000 มาเป็น10 ปีให้ตายดับเลยไม่เคยมีเงินหลักพันก็ขับมาก็มาขับวินต่อ
ค่ะ
ขับวินตามปกติพอเย็นๆก็มีโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่าคนส่งหมูหรือเปล่าเราก็ครับครับ
แล้วทีนี้พอเขาโทรมาตอนเย็นตอนนั้นกำลัง
เขาโทรมาตอนนั้นเราก็ถามว่าว่าไงครับเขาก็บอกเขาจะสั่งหมูเราก็บอกว่าสั่งเท่าไหร่เขาบอกเอาอีก1,000
ขี่วินมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
โหเราช็อกเลยนะ
เจ้าเดิมใช่ไหมคะ
เจ้าเดิมเลยช็อกเลย
แสดงว่าเขาขายดีนะ
ไม่ผมคิดอย่างนี้ผมถามว่าอ้าวพี่หมดแล้วเหรอเมื่อเช้าเพิ่งไปส่งนาพี่ดูยัง
เออ
เขาบอกขายหมดแล้วเหลือประมาณสัก200ไม้ผลสุดท้ายก็ทำให้เขา
อืม
อืม
ก็กลายเป็นว่าเขาสั่งผมวันละพันละพันเลยทีเนี้ย
วันละพัน
ผมเนี่ยทำไม่ได้ผมก็เอา <laughs> เสียบก็เสียบไม่ทันไงคนงานก่อสร้างที่เป็น
ได้กำเงินวันละ4,000ทุกวันเลยตอนนั้น
วันละ 4,000ทุกวันคุณบรรจง
ครับครับ
ถ้ามันมีคนอย่างนี้สัก 3-4 คนนะเราต้องได้ตังค์เยอะแน่เลยว่ะ
โหต้องเป็นหมื่น
เออ
โอ้เพราะว่าเราต้องเป็นหมื่นแน่เลยเรานึกในใจนะเราจะทำยังไงก็ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
แน่เลย ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำโฆษณาเขาทำอะไรอย่างนี้ก็ทำสติ๊กเกอร์มาก็ไปขอติดสองแถวที่เขาผ่าน
เขียนว่าอะไรบ้างคะ
เขียนว่าหมูปิ้งนมสดแล้วก็สนใจติดต่อไม่กล้าใส่ชื่อหรอก
บอกเบอร์
บอกเบอร์เรา
ทำไมไม่กล้าใส่ชื่ออะ
ก็คือตอนนั้นมันไม่นึกว่าจะอะไรอย่างนั้นหรอกก็แค่สนใจติดต่อเขาก็ไปติดที่แท็กซี่ที่รู้จักกันที่ขับกับเราไปติดที่ตรงหลังเบาะคนขับ
ค่ะ
เวลาผู้โดยสารมานั่งจะได้อ่านเห็น
ค่ะ
แล้วก็เจอตู้โทรศัพท์ที่ไหนมองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็ติด
เฮียนพรับออเดอร์เรื่อยๆไม่ยอมหยุดทำนะครับกระทั่งน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ชีวิตของเฮียนพก็มาพลิกผันครั้งใหญ่ในช่วงปีนี้แหละครับผลพวงจากน้ำท่วมนั่นก็คือการก่อเกิดโรงงานครับ
นาทีนั้นผมเป็นเจ้าเดียวที่ตัดสินใจไม่หยุด
แล้วนาทีนั้นที่ตัดสินใจถือว่าถูกไหม
คืออย่างนี้
ตัดสินใจถูกไหม
ผมก็ไม่นึกว่ามันจะถูกนะตอนนั้นคุณลิชานะเพราะว่าพอผม
ค่ะ
ไม่หยุดปุ๊บเจ้าอื่นเขาหยุดกันหมดลูกค้าก็เริ่มมากันผมก็สงสัยลูกค้าทำไมมาเยอะคือเขาเคยซื้อคนอื่นอยู่แล้วคนอื่นไม่ทำเขาก็เลยมาซื้อผม
ค่ะ
ผมก็เอ๊ะเริ่มคนซื้อเยอะขึ้นมันก็ดีเนี่ยแต่ผมทำไม่ทัน
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็อย่างที่ผมบอกเสมือนกับว่าผมมาเริ่มจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้น เป็นโชคของผม คนงานของเจ๊ต่างๆที่หยุดกันเนี่ยเจ๊ต๋อมเจ๊พรเจ๊อ้วเจ๊ไหมเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนกัน
ครับ
เขาก็มาของานผมทำ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นผมได้ทั้งลูกค้ามาด้วยได้ทั้งลูกน้องคือคนงานมาด้วย
ครับ
อืม
ก็เลยงานก็เลยทัน ไปที่เทศบาลนครปากเกร็ดนะไปถามบอกเขาว่าจะไปจดทะเบียนก่อสร้างอาคาร
ครับ
ค่ะ
เขาถามว่าพี่จะทำอะไรบอกจะทำโรงงานเสียบหมูเขาขำกัน
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าหมูปิ้งจะมาจนวันนี้
เขาขำเขา บอกว่าจะไปสร้างโรงงานทำไมหมูปิ้งมันไม่ใช่อาหารควบคุม
ค่ะ
เออ
พี่เสียบตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไปสร้างโรงงานเรื่องมากกว่าเปล่า
อืม
กลายเป็นเรื่องตลกไป
ค่ะ
อ๋อคือเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่แบบเขาไม่รู้ตอนจะตั้งชื่อว่าสร้างโรงงานอะไรเนี่ยเขายังนึกกันไม่ออกว่าจะใช้ชื่อว่าโรงงานอะไร
เลย ครับ
แล้วสุดท้ายจะชื่อว่า
เขาก็เลยออกแบบไอ้เขาเรียกอ.1 แบบอนุญาตในก่อสร้างโรงงานเพื่อ สร้างโรงงานเนื้อหมูเสียบไม้
เนื้อหมูเสียบไม้
ภาษาเรียกว่าเนื้อหมูเสียบไม้ผมเป็นเจ้าแรกนะที่
ค่ะ
ครับ
ไปยื่นทำนะ
อ่า
เจ้าแรกในประเทศไทย
เจ้าแรกในประเทศไทยครับที่ไปยื่นท
อ่า
ที่เป็นโรงงา
แล้วไป
ำที่เป็นโรงงานเนื้อหมูเสียบไม้นี่เลยหมูปิ้งเราเนี่ยนะครับเจ้าอื่นนะเขามีลูกชิ้นไส้กรอกเขามีกันมานานแล้ว
น ครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นหมูปิ้งผมเป็นเจ้าแรก
น้องริชาครับนี่พี่ฟังเรื่องราวชีวิตของเฮียนพหมูปิ้งเนี่ย
อืม
100 ล้านเนี่ยพี่ฟังไปฟังมาชักจะหิวแล้วเนี่ย
ค่ะ โหงั้นพี่จงทานก่อนเลยไม่ต้องเกรงใจอ่ะหนูเพิ่มให้ไม้หนึ่งนะแต่ว่าเนี้ยพี่จงเอาไปไม้เดียวแล้วก็อีกถุงหนึ่งพอสองถุงเนี้ย ของลิชาค่ะอีกสองไม้เนี้ยก็ของลิชาค่ะ
กินหมดแล้วนั่นน่ะ
เอาไปให้พ่อแม่พี่น้องแถวบ้านเนี่ยมีญาติเยอะมากพี่จงไม่ต้องห่วงน้องนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักทานหมูปิ้งกันสักครู่หนึ่งค่ะแต่คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะช่วงหน้าเนี่ยน้องไผ่วิชาธรเนี่ยมีไอเดียท้ารวยมาฝากรับรองว่าเก๋กูดแน่ๆค่ะ
โอ้โห สักครู่ครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือร้านส้มตำกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นของจิ๋วโอ้ดูจากขนาดเทียบกับตัวไผ่ค่ะ ความสูงเนี่ยของร้านยังไม่ถึงคืบเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดมองไปที่นี่ร้านยิ่งเจริญการค้า ร้านโชห่วยร้านนี้เห็นไหมคะ ของจิ๋วทั้งร้านเลยนี่ทำจริงจังมากแล้วเป็นงานฝีมืองานไอเดียที่ชื่อว่า Mini Happy Box นะคะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือโคมไฟที่ทำมาจากของจิ๋วค่ะ งาน handmade จำลองร้านโชห่วย ร้านค้าย้อนวันวานใส่ดวงไฟเข้าไปตรงกลางนะคะ เป็นกล่องไม้และเอาไว้วางตั้งโชว์ได้ เก๋ไปอีกแบบค่ะ
ผมทำเป็นช่างภาพ magazine แล้วยุคนู้นเศรษฐกิจ ฟองสบู่แตก
โอ้ปี 40 ค่ะ
ใช่ แล้วตอนนั้นก็คือพอหนังสือปิดปุ๊บก็ตอนนี้เราก็มาหาช่องทางว่าเอ๊ะเราจะทำอาชีพอะไรต่อไปอีก เพราะว่ายุคตอนนั้น ไปที่ไหนก็ยังไม่ได้รับไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่รับพนักงานเพิ่มใช่
แย่เลยช่วงนั้น
ก็เผอิญเราก็ไปเจอหนังสือพิมพ์มาของศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพของเขตหนองแขม
ค่ะ
ก็มาเปิดดูก็มี งานประดิษฐ์งานพวกอาหารพวกเย็บปักถักร้อยแล้วมันมีหมวดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืองานปั้นของจิ๋ว
พี่ป้อมไปเรียนมา 3 เดือนนะคะ แล้วนำไอเดียปั้นดินญี่ปุ่นมาต่อยอด เพิ่มไม้ เพิ่มความสามารถทางศิลปะเข้าไป แล้วก็ไปเริ่มขายที่ตลาดนัดจตุจักร เรือขายส้มตำ
ขายส้มตำ
เอออย่างอันเนี้ยแต่ละวัสดุที่พี่เอามาใส่เนี่ยไอที่บอกเป็นของปั้นคืออย่างผักที่เห็นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้วอย่างอื่นนะพี่ทำมาจากอะไรบ้างดูแบบเอ๊ะไผ่แอบเห็นอะตะแกรงที่ย่างนั่นมันคืออะไร
อ๋อตะแกรงก็ทำมาจากมุ้งลวด
ความน่าสนใจนะคะอยู่ตรงที่ลูกค้าสามารถสั่งแบบร้านตามใจชอบได้ไม่เพียงเฉพาะร้านโชห่วยเท่านั้นนะคะร้านทำฟันก็มีมาสั่งให้พี่ป้อมทำค่ะ
ก็พอหลังจากงานนี้ปุ๊บผมก็ต่อยอดมาทำเป็นเสื้อยืด
ส่วนเรียวโซก็คือเสื้อยืดของพี่ป้อมที่เอามาต่อยอดจากลวดลายไทยผสมกับศิลปะสมัยใหม่ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากโคมไฟโอ้โห ขยันจริงๆนะคะพี่ป้อม และทั้งหมดนี้ก็คืองานไอเดียของหนุ่มใหญ่วัย 46 ปีช่างภาพที่มีใจรักงานปั้นพี่ป้อมสุชิน Mini Happy Box ค่ะใครสนใจเปิดเพจ Mini Happy Box ดูได้เลยนะคะ
Mini Happy Box งานปั้นของจิ๋วเป็นอีกหนึ่งไอเดียท้ารวย
โอ้โหนี่แหละครับไอเดียเก๋ๆที่น้องไผ่พามาฝากเนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจมาก
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยใครที่มีไอเดียเก๋ๆแปลกๆแล้วสร้างเงินได้นะคะส่งมาที่รายการลุกแล้วรวยค่ะรับรองว่าน้องไผ่วิชาธรเนี่ยจะพาไปเกาะติดถึงที่แล้วก็เสนอเป็นไอเดียท้ารวยให้เราได้รวยด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับเฮียนพหมูนุ่มนะครับที่แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในรายการลุกแล้วรวยค่ำคืนนี้ครับ
ใช่ ค่ะและติดตามให้ได้นะคะว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจท่านใดที่เริ่มต้นจากศูนย์แล้ววันนี้เขารวยเป็นหลักร้อยล้านค่ะติดตามให้ได้ทุกวันศุกร์นะคะเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีทางททบ 5 นั่นเอง
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ